เฮ้ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม แหม ไม่พบกันหลายวันเลย ในวันนี้ก็ โห แดดร้อนบ่ายคล้อยแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยเนี่ย แล้วนี่เลย อาหารมื้อแรกของผมนี่เลยครับ ส้มตำนะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำนี่ก็หากินได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ห่างจากเมืองหลวงเราประมาณ 500-600 ไมล์ ส้มตำไทยปูหอมๆ เลย รสชาติมันเยี่ยมเลยท่านผู้ชม ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดเลย มันเป็นอาหารที่รับประทานง่าย รสชาติมันจี๊ดจ๊าด หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าจวด <laughs> มันเป็นอาหารที่แบบ ถ้ารสชาติมันจี๊ดจ๊าดมันจะแก้ง่วงได้ดีเลย แต่เลยกินอิ่มมาก อิ่มมากก็ง่วงเหมือนเดิมท่านผู้ชม โอ้ย ตายพระเจ้า ปั้นๆ เข้าไปครับ จำเป๊ะ ผักแกล้มมีหน่อยเดียว ถั่ว รสชาติมันเยี่ยมมากเลย ปูก็จะมีความเค็มและมีไอโอดีน แต่อย่าไปกินเยอะ มันจะทำให้เราไอโอดีนเข้าสู่ร่างกายเราเยอะมากเลย มันก็จะไม่ดีต่อตับต่อไต บ๊ายบายท่านผู้ชม แค่นี้แหละ โอ้โห ทั้งวันเลยไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวผมข้าวอ่ะ